ครับ เมื่อพร้อมแล้วนะครับ ก็ขอให้ท่านได้ตั้งนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยัง ภันเต ปังสกุลจีวรานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปังสกุลจีวรานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าบังสุกุล จีวร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับผ้าบังสุกุลจีวร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
ครับ ซึ่งลำดับต่อไปกราบนิมนต์พระคุณเจ้าได้พิจารณาชักผ้าป่า กราบนิมนต์ครับ ครับ ซึ่งลำดับต่อไปจะได้เรียนเชิญตัวแทนนะครับ ได้ถวายเครื่องไทยธรรม ได้เรียนเชิญเจ้าหน้าที่นะครับ ได้นำเครื่องไทยธรรมประจำจุดนะ และลำดับต่อไปนะครับ เรียนเชิญตัวแทนนะครับ ได้ให้เกียรติเป็นตัวแทนในการถวายเครื่องไทยธรรมนะครับ เรียนเชิญลำดับแรกนะครับ คุณแม่ประนอม ขาวงาม ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอขวาวสินนรินทร์ ประธานในพิธีนะครับ ท่านพันตำรวจเอกจิตรกร ชาวนา ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรขวาวสินนรินทร์นะครับ และลุงพลป้าแตน ตัวแทนยูทูบเบอร์และ FC TP ท่านผู้อำนวยการเมธาวี สายไทย ตัวแทนผู้อำนวยการ สกร.อำเภอ ท่านเป็นผู้อำนวยการ สกร.อำเภอลำดวน ท่านวิมลพันธ์ กุลนามนะครับ ตัวแทนศึกษานิเทศก์สำนักงาน